เนี่ยสดๆเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก เราจะพาทุกคนนะฮะมากินร้านซีฟู้ดร้านลับแถวนาจอมเทียน จุดที่รวมชาวประมงตัวจริงของจังหวัดนี้ เขาจะจับสดๆวันต่อวัน ไปจับปลามาเก็บไว้ในกระชัง ใครสั่งอะไรเขาก็จะพายเรือออกไปจับมาให้เรากินครับไม่ว่าจะเป็นป้ลาหมึกสดๆ
โอ
ปลาสดๆที่เป็นซาซิมินะ
หรือว่าหอยด้วยพ่อแบงค์
เหลาทะเลราคา หนึ่งร้อย บาท มีปูม้าให้กิน มีปลาหมึกให้กิน โอ้คุ้มมากนะเนี่ย ซาซิมิปลาไทยที่ลุงเขาบอกว่าอร่อยมากๆ ปลากระพงซาซิมิ
ปลาน้ำดอกไม้
ปลาตะคองเหลืองนะฮะ หอยจอบทุกคน เวลากินเนี่ยเขาจะกินตรงเอ็นของมันเท่านั้น เอ็นมันจะหวานมาก
โอ้หอยดีมากเลยอ่ะ
ปลาหมึกซาซิมินะทุกคนโอ้ยแม่ มันยังขยับอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยมันหวานจังวะ
มีหอยนางรมทุกคน สดมากเหรอ
อร่อยมาก
ไม่เสียชื่อที่เขาเป็นชาวประมงนะ วิวที่เรานั่งเนี่ยมันก็เป็นริมทะเลของพัทยาด้วยนะทุกคน
ร้านหลักร้อยวิวหลักล้านอ่ะ
ชื่อร้านว่าไต๋อวนเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงค่ำๆเลย
จริงแล้วเขามีอาหารหลากหลายมากนะพ่อแบงค์
แล้วราคาก็ชาวบ้านจับต้องได้มากนะ
อาหารชาวบ้าน